สวัสดีครับเพื่อนๆ เสาร์วันที่ 25ครับ แรม 15 ค่ำวันพระ ทำวัตร เช้าสวดมนต์นำญาติธรรมบ้านสร้างแป้นเฮาครับ บ่ได้มาก็สาธุนำกันเด้อพี่น้อง
ปฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง
นั่งลง
สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุโน ภันเต ภะคะวา สุจิระปะรินิพพุโตปิ ปัจฉิมาชะนันทานุกัมปมานะสา อิเม สักกาเร
พุทธศาสนากาวะภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยาจะจาเนนะทังกุทังยี
อืม